สวัสดีค่ะ หนูชื่อวลัยพร วิวิธวรรัตน์ ชั้นม ห้าทับสอง เลขที่ สิบเก้า วันนี้จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดศาสนาค่ะ ศาสนาหมายถึงคำสั่งสอนหรือคำสอน ซึ่งคำสั่งสอนแบ่งเป็นคำสั่งและคำสอนค่ะ คำสั่งหมายถึงข้อห้าม ศีล หรือวินัย คำสอนหมายถึงธรรม หรือคำแนะนำให้ทำความดีค่ะ คำสั่งรวมกับคำสอนจะเป็นคำว่าศีลธรรม ซึ่งศีลธรรมจะหมายถึงข้อห้ามทำชั่วหรือแนะนำให้ทำความดีค่ะ องค์ประกอบของศาสนานะคะ มี หนึ่ง ศาสดาหรือผู้ก่อตั้งศาสนา สอง ศาสนบุคคลหรือนักบวช สาม ศาสนธรรม หรือหลักธรรมคำสอน สี่ ศาสนพิธีหรือพิธีกรรม และ ห้า ศาสนสถานหรือสถานที่ค่ะ บ่อเกิดของศาสนานะคะ หนึ่ง เกิดจากอวิชชาหรือความไม่รู้ หมายถึงความไม่รู้หรือความไม่เข้าใจ เช่น ปรากฏการณ์ต่างๆทางธรรมชาติ ซึ่งในอดีตไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ เช่น ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า เกิดจากเมขลาและรามสูรค่ะ สอง ความกลัวค่ะ เนื่องจากความไม่รู้จะก่อให้เกิดความกลัว เช่น การกราบไหว้บูชาบนบานศาลกล่าว เพื่อให้พ้นภัยและบันดาลสุขค่ะ สาม ความภักดี หมายถึงความเลื่อมใสศรัทธาในศาสนา เช่น ความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นบ่อเกิดศาสนาแบบเทวนิยม หรือการนับถือพระเจ้า สี่ ความต้องการพ้นทุกข์ โดยพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเพื่อให้ชาวโลกพ้นทุกข์ คือมัชฌิมปฏิปทา หรือทางสายกลางที่เป็นแนวทางในการแก้ทุกข์แก่ชาวโลก คือไม่ปฏิบัติไปในทางสุดโต่งในด้านใดด้านหนึ่ง โดยให้ปฏิบัติตามมรรคแปดค่ะ คือปัญญาอันเห็นชอบ ความดำริชอบ เจรจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ พยายามชอบ ระลึกชอบ และการตั้งจิตชอบค่ะ และอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นธรรมสุดท้ายที่พระองค์แสดงแก่ปัญจวัคคีย์ เป็นสิ่งที่ทำให้พระพุทธองค์ตรัสรู้ ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรคค่ะ ห้า ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับศาสนาค่ะ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับศาสนาพุทธค่ะ เช่น หนึ่ง ศาลพระภูมิ พระเครื่อง สักยันต์ กุมารทอง รวมอยู่ในความเชื่อทางความเชื่อของศาสนาพุทธ สอง พ่อแม่ทำผิดให้ถือว่าถูก ให้หลับหูหลับตาเชื่อ หรือปล่อยเลยตามเลย เพราะเขาเป็นพ่อแม่ค่ะ เป็นความเชื่อเรื่องวัยวุฒิที่มาจากวัฒนธรรมโบราณ สาม ศีลธรรม ศีลห้า มีแค่ห้าข้อ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ทำผิดในกาม ไม่โกหก และไม่ดื่มเหล้า ตามความเป็นจริง การโกงนิดหน่อย การทำให้คนอื่นเดือดร้อน การเป็นกิ๊กกับคนอื่น การพูดจาแดกดัน ส่อเสียด เล่นยา ขายไพ่ ขายอบายมุข ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม นับว่าผิดหมดค่ะ สี่ การแผ่เมตตาทำได้เฉพาะกับคนที่ตายแล้ว ความเป็นจริงทำได้กับทุกคน ทุกที่ ทุกเวลา ไม่ต้องท่องบทก็ได้ ขอแค่ให้จิตตั้งมั่นค่ะ ห้า การห้อยพระจะช่วยกันผีได้ ผีจะมาหรือไม่อยู่ที่เวรกรรมของเรา และจิตใจของเราล้วนๆค่ะ หก กามอารมณ์เป็นเรื่องของคนธรรมะธัมโม กามอารมณ์เป็นอุปสรรคต่อการบวช แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อปัญญาหรือการบรรลุธรรม แม้ในขั้นโสดาบันก็ตาม เจ็ด พระไตรปิฎกถูกหมดทุกข้อ กาลามสูรได้กล่าวไว้ว่าไม่มีอะไรถูกหมด ให้ฟังหูไว้หู และใช้ปัญญาดูเอาเองค่ะ แปด ผู้หญิงต่ำกว่าผู้ชาย นี่เป็นความเชื่อเก่าของอินเดียที่เชื่อว่าผู้หญิงบาปหนากว่า ซึ่งพระพุทธองค์เองไม่เคยพูดว่าเพศใดเหนือกว่าเพศใดเลยค่ะ เก้า พระพุทธเจ้าเป็นลูกชายของประเทศอินเดีย เทียบตามศักดิ์ปัจจุบันจะเทียบได้กับลูกชายของผู้ว่าราชการจังหวัด หรือลูกอธิบดี ลูกรัฐมนตรีมากกว่าค่ะ สิบ พุทธะแปลว่าปัญญา ศาสนาพุทธจึงแปลว่าศาสนาที่ยึดปัญญาเป็นหลัก ซึ่งอยู่บนสติ การเชื่อตามๆกัน นอกจากจะนำชีวิตไปในทางที่ผิดแล้ว ยังพาให้ศาสนาเสื่อมอีกด้วยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ